โอ้โห
แต่ได้ข่าวว่าเคลียร์สล็อตได้ควักเลยนะคนที่อยู่ MKK น้องผมอะมาขอเข้าผม
เฮ้ยเอาเลยถ้าใครไปขอเข้าเองเอาเลย
เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ดิพี่
รับไม่ได้ดิพี่ขาขา
ผมไม่ชอบที่มันแบบมันทิ้งพี่แล้วมาขายผมอ่ะ
ไม่ไม่
เออ
คือมันมาขายพี่ให้ผมฟังอ่ะขายแก๊ง
ถ้าใครจะไปอ่ะ
เออ
คนในแก๊งพี่ให้ผมฟังจะให้ผมรับเหรอ
อืมโอ้โหจะให้เดี๋ยวจะต้องให้เล่า
ใครใครจะไปอ่ะพี่ปล่อยเลย
เออ
ไม่เอาอ่ะก็มันมาขายคนในแก๊ง
ขายพี่พังเลยเออ
ขายคนในแก๊งให้ผมฟังพี่คิดว่าผมควรจะรับมันไว้ไหมล่ะ
ถูก
แล้วมันมาอยู่แก๊งผมแล้วมันขายอ่ะขายอีกอ่ะ
ฮะ เออ
เออ
ให้ผมพูดไหมว่าใครอ่ะพี่จะได้ระวังไว้เวลามันกลับเข้าไปใหม่
อืม
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เอง
หัวสีเขียว
หัวสีเขียวใส่แว่นดำวงกลมอ่ะ
เออ
กางเกงยีน
ไอ้นี่ชอบไม่ใส่รองเท้าแตะด้วย
ถูก
แล้วเองไม่อยากได้หรอ
ก็มันมาขายคนในแก๊งพี่ให้ผมฟังอ่ะพี่จะให้ผมรับไว้เหรอ
เอาทำไม เหมือนผมหักหน้าพี่อะพี่มันจะดีจริงๆหรอ
เออ
อันเนี้ยใครจะอยู่ที่ไหนอะไม่ติดหรอกแต่เรื่องขายแก๊งเนี่ยมันก็อยู่ที่คนนะ
ก็ใช่ไงแล้วแล้วคิดดูดิมาอยู่กับผมเสร็จปุ๊บอ่ะออกไปอยู่ไหนก็ขายกันอีกไม่เอาด้วยหรอกอย่างเงี้ย
ยืม
หัวสีเขียว
เดี๋ยวได้ผ่อนคืนพี่
ไอ้บายบายบายมึงเอาเอาปืนยิงไกลไป
แว่นแว่นแว่นใสวงกลม
ตีได้ปะมีปืนยิง
ไม่มี
ชอบ
ไกลในตัว
ไม่
ใส่กางเกง
ได้ได้
ไม่ไม่หมายถึงว่าไม่มีกิฟต์อะน้องแต่ว่าเองจะหาได้หรือเปล่าเองจะขึ้นรอบนี้หรือเปล่าถ้าเองไม่ขึ้น
ยีนแต่ไม่ใส่รองเท้า ไอเนี่ย ตัวดีเลยระวังไว้ด้วยพี่
กูจะรู้เลยมันเป็นใครอ่ะทุกวันนี้กูยังจำได้ไม่หมดว่าว่าใครบ้าง
รอบนี้ก็คือให้พี่ไปให้น้องพี่ขึ้นก่อนได้ไหมหรือว่ายังไง
ผมอยากขึ้นรอบนี้นะครับพี่
ก็ลองมองข้างหลังพี่
รอมานาน
ใครนี่
เจียวครับพี่เจียวครับ
เจียว
อุ้ย
ใช่ครับพี่
ไม่ขอเข้าโอเคหรอ
อุ้ย
ไม่ไม่เคยครับพี่
อุ้ย
มาแนวนี้อีกแล้ว
คนข้างหลังหน้าคุณปะพี่บ๊อบ
โอเคไม่มีอะไรละคุยธุระก่อน
ครับพี่ สู้ๆครับพี่ชายไอ้เจียวมึงดีๆนะไอ้เหี้ยมึงอ่ะมึงมึงอาจจะโกหกตัวเองได้นะเจียวมึงโกหกคนอื่นไม่ได้น้อง
แก๊งแบบบาง
คุณคุณจังวะ
ไอ้หวังไอ้หวัง
โอ้โหไอ
ไอ้หวังมันวางแผนใหญ่ไอ้เหี้ย